สูตร สอง ตัวบน ลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูการคำนวณตัวเลขลาวพัฒนา สอง ตัวบนนะครับสำหรับสูตรที่แอดมินเตรียมมาในวันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สอง สูตรนะครับ เรามาดูกันในสูตรแรกนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่ง สถิติ ห้า งวดต่อเนื่อง เริ่มจากงวดแรกเลขสี่ หนึ่งห้า เลขหก ออก สี่ห้า เข้าเลขสี่ และเลขห้านะครับ ต่อมาเข้าในเลขสี่ ต่อมาเข้าในเลขเจ็ดนะครับ แอดมินจะคำนวณให้ดูในวันนี้นะครับ ใช้ข้อมูลของเลขสี่ตัวลาวพัฒนานะครับหลักการคำนวณใช้หลักพันบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อย และบวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้ สี่ บวกสี่ บวกหนึ่ง และบวกหนึ่งคงที่ ผลบวกเท่ากับ สิบ และเลขศูนย์ บวกหนึ่งแต้ม ได้หนึ่ง บวกหนึ่งแต้ม ได้สอง และเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสองนะครับ ผลออก แปดหนึ่ง เข้าในเลขหนึ่งนะครับคำนวณต่อมานะครับ ได้ เก้า บวกเก้า บวกหก และบวกหนึ่งคงที่ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบห้า และเลขห้า เลขหก และ เลขเจ็ดนะครับ ผลออก ศูนย์ห้า เข้าในเลขห้านะครับ ต่อมาคำนวณในงวด ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ได้ หก บวกหก บวกเจ็ด และบวกหนึ่งคงที่ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง และ เลขสองนะครับ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง รอผล ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ สำหรับ สูตรที่หนึ่ง ต่อไป สูตรที่สองนะครับ สถิติของสูตรนี้ห้างวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มจากงวดแรก ได้เลขสี่ เลขห้า เลขหก ผลออก สี่ห้า เข้าในเลขสี่ และเลขห้านะครับ ต่อมา เข้าในเลขเจ็ด ต่อมา เข้า เลขหก และ เลขเจ็ดนะครับ แอดมินจะคำนวณให้ดูในงวดนี้นะครับ สำหรับหลักการคำนวณ ของสูตรนี้ ใช้หลักพันบวกหลักร้อย บวกหลักหน่วยสองครั้งและบวกหนึ่งของที่นะครับ ได้ สี่ บวกหนึ่ง บวกหก บวกหก และบวกหนึ่งของที่ ผลบวกเท่ากับ สิบแปด ได้เลขแปด บวกหนึ่งแต้มได้เก้า บวกหนึ่งแต้ม ได้สิบได้เลขศูนย์ ได้เลขแปดเลขเก้าและ เลขศูนย์นะครับ ผลออก แปดหนึ่ง เข้าในเลขแปดนะครับ ต่อมาคำนวณให้ดูวันนี้นะครับ ได้ เก้า บวกหก บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง และบวกหนึ่งคงที่ ผลบวกเท่ากับ สิบแปด เลขแปด เลขเก้า และ เลขศูนย์นะครับ ผลออก ศูนย์ห้า เข้าในเลขศูนย์ ต่อมาแอดมินคำนวณให้ดูในงวด ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ได้ หก บวกเจ็ด บวกห้า บวกห้า และบวกหนึ่งคงที่ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบสี่ เลขสี่ เลขห้า และ เลขหกนะครับ เลขสี่ เลขห้า เลขหก เราผล ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ สำหรับ ตัวเลขใน สูตรที่สองนะครับ มาสรุปตัวเลข กันนะครับ เลขเด่นแอดมินจะให้เลขสี่และ เลขห้านะครับ ตัวเลขจากสูตรที่หนึ่งและ สูตรที่สองนำมาชนกันจะได้ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสี่ สองห้า และ สองหก นะครับ ถ้าเลือกเฉพาะเลขเด่นนะครับ จะได้ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า และ สองห้า นะครับ รอผล ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ